มาฟังเสียงท่อรถคันนี้ก่อนนอนนะครับ เดี๋ยวจะนอนไม่หลับคืนนี้ ก็คันนี้เป็น Jimny Sierra นะครับ จากการเปลี่ยน body part ใหม่หมดเลยนะครับ เป็นของ Car Style นะครับ แล้วก็ตกแต่งแบบตามใจฉันนะครับ อะไรก็ได้ที่ที่คิดว่าชอบและสวยก็ใส่มันลงไป ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ชอบอะไรก็ใส่ไป คันนี้ก็แต่งมาหลากหลายหลายสไตล์แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ชอบแบบไหนก็ใส่ไป เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงท่อกันนะครับ มาดูของแต่งรอบๆอยู่นะครับก่อนนะครับ นี่ครับไฟ ไอ พี เอฟ สี่ดวง เป็น แอล อี ดี ไฟบาร์บนก็เป็นของ ไอ พี เอฟ ก้านปัดน้ำฝน Monster นะครับ โป่งล้อใหม่ นี่ครับ เจาะตัวถังใหม่ยึดเลยนะครับ ล้อใหม่ ยางใหม่ ยางอัปเกรดสเปคเป็น สองสองห้า เจ็ดสิบ นะครับ ล้อเป็น Ray A Lab Limited Offset พิเศษนะครับ ลบ ยี่สิบห้า ชุดเบรกตรงรุ่น Endless เดี๋ยวมาเปิดรถกันนะครับ ฟังเสียงเครื่องกัน ปิดวิทยุปิดแอร์ก่อนนะครับ นี่ภายในก็ครบทุกอย่างที่ควรจะมี อาจจะมีเยอะกว่าปกติด้วยครับ พวงมาลัย ให้อารมณ์ feel แบบรถซิ่งคลาสสิกคลาสสิกนะครับ เป็น Nardi ด้ายเขียวนี่ครับ มีลายเซ็นสีเขียว ด้ายเขียวหนังรู นี่ครับ อืม ขับแล้วเหมือนย้อนวัยไปขับรถซิ่งซิ่งแต่งๆ สมัยที่ซื้อรถมาเนี่ยต้องเปลี่ยนพวงมาลัยก่อนเลย นี่ครับ แล้วก็มีมิเตอร์ต่างๆ oil press วัดแรงดันน้ำมันเครื่อง วัดน้ำนี่สังเกตว่าติดเครื่องใหม่ๆ ไฟสีฟ้าขึ้นนะครับ ไฟสีฟ้าขึ้นอุณหภูมิเราอยู่ที่ สามสิบห้า องศานะครับ อันนี้ก็ถือว่าแนะนำไปเลยแล้วกันว่า สามสิบห้า องศา ไฟสีฟ้ายังติดอยู่ เราก็ไม่ควรจะขยับรถออกไปนะครับ เหมือนเป็นการวอร์มน้ำมันเครื่องต่างๆ ให้ไปหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์ นี่ครับ แรงดันก็อยู่ประมาณ สามบาร์ แรงดันน้ำมันเครื่อง ยังไม่ควรจะขับออกไปไหน ไฟสีฟ้ายังติดอยู่ ถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านเราก็ค่อยๆขับออกไปได้นะครับ ไม่ต้องเร่งเครื่อง อันนี้ผมติดอยู่ในโรงจอดรถก็เดี๋ยวจะลองวัดให้ดูว่ามันประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นไปก่อนแล้วกัน ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนี่ครับ ปรับระยะของแก้วขวดน้ำได้ อันนี้จะมีที่แขวน แขวนของแขวนถุงได้ เดี๋ยวผมไปดูวันนี้ผ้าเช็ดรถ ผ้าเช็ดรถตัวนี้ทำมามีที่แขวนนะครับ นี่ เก๋มากเลย นี่ครับ แขวนได้ จริง ข้างซ้าย นี่ครับ ขวดน้ำมันไม่พอดีใช่ไหมครับ เราก็ปรับดันออกมาได้ให้มันพอดี นี่ครับ โอ้ ไฟ ไฟ แอล อี ดี นี่ครับ เบาะเป็นเบาะเรคาโล เปิดกระจก เดี๋ยวลองเลื่อนไปข้างหน้าหน่อยหนึ่ง ไฟยังติดอยู่เลยนะครับ จะสี่สิบองศาแล้วยังไปไม่ได้เลย ยังต้องวอร์มอยู่ นี่เดี๋ยวให้ดูว่าเรามีตัวกระจกไฟฟ้านะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ กางได้ นี่ครับปึ๊บพับกาง นี่ครับ มาดูเลนตัวนี้ทำไมเป็นสีฟ้า เปลี่ยนใหม่นะครับ มันจะเป็นเลนกรองแสงนะครับ ตัดแสงรบกวน อันนี้เป็นแบบของแต่งของของญี่ปุ่นเขานะครับ เปลี่ยนทั้งเลนเลย เปลี่ยนทั้งแผ่นเลนนี่เลยนะครับ แกะเอามาเปลี่ยน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นมุมกระจก มุมเสริมนะครับ เอาไปมองปรับได้ด้วยข้างนี้ ของแต่งไว้มองล้อหลัง ว่าเราเหยียบขึ้นเนินขึ้นอะไรแล้วหรือยัง ในการที่จะไปลุยออฟโรด อ่ะเดี๋ยวกลับมาดูที่อุณหภูมินี่ครับ รถจินนี่เราจะไม่มีเกจวัดอุณหภูมินะครับ ก็ใช้สัญญาณไฟตัวนี้บอกว่า มันควรที่จะพร้อมวิ่งแล้วหรือยังอ่าไฟดับ ทีนี้คันนี้มันได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนดีกว่าได้ติดเพิ่มแล้วกันเพื่อได้ดูเกจวัดเป็นอุณหภูมิเซ็นเซอร์แบบแยกนะครับสี่สิบองศาคือไฟดับแล้ว ใช่ครับ สามารถไปได้แล้วแต่ นี่ครับมันแค่สี่สิบองศามันยังไม่สมบูรณ์ในการที่จะ วิ่งได้การวิ่งได้จริงๆอุณหภูมิที่ที่ปกตินะครับของรถคันนี้หรือของรถทั่วไป อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศานะครับ นี่ครับก็ ควรจะ ขับแบบ ค่อยๆไปก่อนนะครับสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันโอเค แปดสิบ องศาแต่ที่รถทั่วไปไม่มีเนี่ยก็จะ การลำบากนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้เรา เกือบจะพร้อมแล้วขอเร่งเครื่องเบาๆก่อน นี่ครับโอ้รอบ รอบไวมากเลย อันนี้ผม ให้ช่างประจำเขา ออกแบบท่อไอเสียให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแบบไทเทเนียมทั้งเส้นเลย หลังแคท แคทคือยังมีอยู่นะครับก็